ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ โดยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คาดว่าจะมีประชากรมากกว่า หนึ่งในสาม ของประเทศที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็ย่อมเสื่อมถอยตามธรรมชาติ หนึ่งในปัญหาสาเหตุที่พบบ่อยแต่กลับถูกมองข้าม นั่นก็คือโรคกระดูกพรุน โรคเงียบที่ไม่แสดงอาการจนวันหนึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุกระดูกหักโดยไม่ทันตั้งตัว ปัจจุบันมีคนไทยมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนที่ป่วยด้วยโรคนี้ โดยเฉพาะในผู้หญิงที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ภาวะนี้เพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้มกระดูกหัก หากรักษาไม่ทันอาจนำไปสู่การพิการหรือเสียชีวิตได้ จึงไม่น่าแปลกใจเมื่อความต้องการของวัสดุทดแทนกระดูกหรือโบนกราฟกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในระบบสาธารณสุขไทย ในหลายกรณีของการผ่าตัดกระดูก แพทย์ยังคงต้องตัดกระดูกจากบริเวณสะโพกของผู้ป่วย เพื่อนำมาใช้ซ่อมแซมบริเวณที่เกิดความเสียหาย เนื่องจากวัสดุปลูกกระดูกที่มีอยู่ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้า ซึ่งมีต้นทุนที่สูง ทำให้ผู้ป่วยจำนวนมากไม่สามารถเข้าถึงได้ จึงมีผู้ป่วยบางรายที่ต้องยอมเพิ่มภาระการรักษา เพื่อหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายที่เกินกำลัง แนวทางนี้อาจใช้ได้ในบางสถานการณ์ แต่ก็ไม่ควรเป็นทางเลือกเดียวที่ระบบสาธารณสุขไทยต้องพึ่งพา จากปัญหาเหล่านี้ ทีมของเราจึงพัฒนานวัตกรรมปลูกกระดูกสังเคราะห์ที่สามารถปรับแต่งคุณสมบัติได้ตามความต้องการทางคลินิกอย่างแท้จริง วัสดุนี้ผลิตจากส่วนประกอบหลัก สอง ชนิด คือ ไฮดรอกซีอะพาไทต์และเบต้าไตรแคลเซียมฟอสเฟต โดยใช้การทางสังเคราะห์แยกแต่ละชนิดให้มีความบริสุทธิ์สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจึงนำมาผสมในอัตราส่วนที่ควบคุมได้อย่างแม่นยำ ทำให้สามารถออกแบบวัสดุที่มีคุณสมบัติแข็งแรง และย่อยสลายเร็วได้ตามความต้องการของการรักษา วัสดุนี้สามารถขึ้นได้หลายรูปแบบเช่น ผง แท่ง หรือบล็อก เหมาะกับการใช้งานในหลายตำแหน่งของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกระดูกใบหน้า ขากรรไกร กระดูกยาว หรือการปลูกกระดูกทางทันตกรรม และนอกจากนี้ วัสดุของเรายังสามารถผลิตได้ในประเทศ โดยใช้โรงงานที่ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า ซึ่งพร้อมต่อการขึ้นทะเบียน อย และนำไปผลิตเชิงพาณิชย์ได้ในอนาคต และเราเชื่อว่านวัตกรรมนี้จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ช่วยยกระดับการรักษาด้านศัลยกรรมกระดูกของประเทศไทย ลดการพึ่งพาการนำเข้า และเพิ่มโอกาสการรักษาที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพให้กับผู้ป่วยไทยได้อย่างแท้จริง